รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I can say.
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการ I Can Say ภาษาอังกฤษพูดได้เซ่อยู่กับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับรายการของเราครับจะสอนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ให้คุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่เนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะฮะไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม วันหนึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเจอกับนักท่องเที่ยว เจอกับชาวต่างชาติและแน่นอน ภาษาอังกฤษถือเป็นภาษาหลักภาษาสำคัญที่จะใช้ในการสื่อสาร โดยเราไม่ต้องไปพะวงกับเรื่องหลักแกรมมาหลักไวยากรณ์ แต่เน้นการใช้งานจริงนะครับ นอกจากอยู่กับผมแล้ว ผมมีวิทยากรประจำรายการมาแนะนำด้วยนะครับน่ารักด้วยนะ น้องอิงกี้ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตูน
น้องอิงกี้ฮะมีอะไรอยากจะแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยไหมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราเจอกัน อยากจะบอกว่า I can say ค่ะ ภาษาอังกฤษพูดได้เซ่แน่นอน ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถพูดได้นะคะ เราจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็พัฒนาไปกับรายการของเรานะคะ เดี๋ยวในรายการของเราเนี่ยจะมีตัวอย่างนะคะคำพูดในสถานการณ์ต่างๆ ที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลย ซึ่งจะบอกว่าทุกวันนี้ค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในประชาคมอาเซียน
อืม
เรามีนักท่องเที่ยวมากมาย แล้วก็มีคนงานจากหลากหลายประเทศนะคะ ที่หมุนเวียนกันอยู่ในประชาคมของเรา
ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาที่มีความนิยมนะคะ มากที่สุดภาษาหนึ่งของโลกเลยเนี่ยจะทำให้เปิดโอกาสเราในเรื่องของการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวได้อย่างแน่นอน
ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตามเนี่ยแต่หลายคนก็ยังกลัวยังกังวลที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษโดยเฉพาะการสื่อสารกับชาวต่างชาติบางทีฝรั่งเดินเข้ามาถามทางเราเนี่ยวิ่งหนีเลย
ค่ะ ได้ออกกำลังกาย
ไม่ดีสิครับผมไปออกกำลังอย่างอื่นดีกว่าและ
<laughs>
I Can Say ในตอนแรกของเราวันนี้นะฮะจะเป็นเรื่องราวของผู้ให้บริการรถแท็กซี่นะครับพี่ๆแท็กซี่คนไหนหรือขับรถสาธารณะท่านไหนจะเป็นรถเมล์รถอะไรก็แล้วแต่บางครั้งเราต้องรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคุยยังไงเดี๋ยวไปดูจากสถานการณ์นี้พร้อมๆกันเลยครับ
Where do you want to go?
Suvarnabhumi Airport. How much?
I charge by the meter. The meter start at 35 baht. But you will have to pay extra if we take the express way.
Okay.
Let's go!
Slow down, George!
เรียกใครจอร์จ
You, slow down.
I ไม่ได้ชื่อจอร์จ My name is โป้ง You know โป้ง
Okay, Pong, slow down and keep your hands on the wheel.
Slow แล้วจะต้องถึงขั้นเอามือไปเบรกล้อเลยเหรอครับ
The traffic is very bad. I will miss my flight. Is there a faster route?
No, I'm sorry, but I can take you to Phaya Thai Station. There is an airport link that heads straight to the airport.
Oh, great. Let's do that.
ไปไหนครับ
All Season Place, please.
เอ้า ฝรั่งเหรอเนี่ย Hi, where do you want to go?
All Season Place on Wireless Road, please.
ถนนอะไรวะ What road?
Here, All Season Place, Wireless Road.
อ๋อ ถนนวิทยุ เขาเรียกวิทยุรถ
Okay, is it far from here? How long will it take?
It's not too far, about a 20-minute drive. Here we are. Do you want me to pick you up later?
Yeah, that would be great. Can you wait for me here?
No, I can't. It's a no parking zone. I will pick you up at the meeting point.
Which way do I go?
Just walk straight and turn at the first right. The meeting point will be on your left. Shall I pick you up at 2:15?
Perfect. See you then.
แม่พูดภาษาอังกฤษเก่งแบบพี่แท็กซี่คันนี้นี่ประทับใจลูกค้าแน่นอนนะฮะ
ใช่ เขามีความกล้าพูดนะคะเมื่อกี้ถ้าจะสังเกตดู
ครับ แล้วก็ประโยคแรกเลยเนี่ยเขาจะถามจุดหมายปลายทางที่ลูกค้าที่ขึ้นรถมาอยากไปก่อนก็คือ
ค่ะ
Where do you want to go?
ใช
คุณต้องการจะไปไหน
่
อันนี้เนี่ยถ้าเราจะถามนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยภาษาอังกฤษเราพูดประโยคอะไรอย่างอื่นอีกได้ไหม
ค่ะ จริงๆ เมื่อกี้ที่บอกว่า where do you want to go อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามพื้นฐานแล้วนะ ถูกต้องแล้ว แต่มีประโยคแบบอื่น
อืม
ถ้าอยากจะเพิ่มให้ดูสุภาพมากขึ้นไปอีก
ครับ
เราสามารถถามได้ว่า where would you like to go?
ก็คือจะเป็นความหมายเดิมแต่เพิ่ม step ความสุภาพขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
แต่จริงๆก็สื่อความหมายได้เหมือนกัน
สื่อความหมายได้เหมือนกันจริงๆขึ้นอยู่กับน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางด้วยนะเวลาที่เราพูด
อืม ครับ
ค่ะเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่ได้มีค่ะหรือครับในการลงท้ายเหมือนภาษาไทย
เห็นสำนวนสำเนียงแปลกๆมาเพียบเลย เดี๋ยวให้อิงกี้ไล่เรียงให้ฟังหน่อยแล้วกัน
รับผู้โดยสารปุ๊บเขาบึ่งไปเลย
ครับ
ผู้โดยสารก็บอกว่า slow down George slow down George นี่แปลว่าช้าลงหน่อยก็ได้ George
ทำไมต้องเป็นจอร์จอ่ะ
George แบบว่าพระเจ้าจอร์จอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้แปลว่า เรียกมิสเตอร์จอร์จหรืออะไรเป็นสำนวน
<laughs> ค่ะ ใช่แล้ว slow down ก็คือแบบว่าช้าลงหน่อย แต่จริงๆเนี่ยในสำนวนของการที่บอกว่าช้าลงหน่อยเนี่ยก็มีอีกหลากหลายแบบที่พูดได้ แต่ว่า slow down นี่คือส่วนใหญ่คนนิยมกัน
และนอกจาก slow down George นี่เห็นเมื่อกี้มีอีกประโยคหนึ่งด้วย
ใช่ มีประโยคอื่นๆที่สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งความหมายมันจะไม่ตรงตัวนะพี่ตูนลองฟังดู
อืม
อันแรกนะคะ Where's the fire?
Where's the fire คืออะไรฮะ
ใช่ Where's the fire? พี่ตูนลองเดาว่าแปลว่าอะไรคะ
Fire คือไฟเนี่ยเหรอไฟอยู่ไหนเนี่ยเหรอแต่ไม่น่าจะใช่กับบทบนแท็กซี่นะ
อ่าใช่ <laughs> Where's the fire เนี่ยจริงๆ สามารถหมายความว่าจะรีบไปไหนก็ได้แบบมีไฟไหม้ที่ไหนหรอ
อ๋อ
เธอจะรีบไปไหน
อ๋อความหมายคือไฟไหม้ที่ไหนจะรีบไปอะไรดับไฟหรือไงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าใช่ จะรีบไปไหน Where's the fire?
ครับผม
ค่ะ หรือว่าอื่นๆก็มีเหมือนกัน เช่น Hold your horse
Horse ม้าเนี่ยเหรอฮะ
ใช่
อืม
Hold your horse ถือม้าไว้
อืมแต่ในที่นี้หมายถึงพวงมาลัยเปล่า
ไม่ แปลว่าให้ใจเย็นๆ
อ๋อ
Hold your horse
ควบคุมม้าไว้ดีๆเหมือนแบบเรากุมบังเหียนม้าอยู่อย่างงี้
อ่า อะไรประมาณนั้นให้ใจเย็นลงหน่อย
อืม
รอหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าได้ยินฝรั่งหรือชาวต่างชาติพูดเนี่ยไม่ต้องตกใจเฮ้ยไหนม้าไหนไฟไม่เห็นมีเลยความหมายก็คือให้ขับช้าลงเช่นกัน
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว
ครับ
ถ้าคือจริงๆอ่ะเวลาใช้อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องดูบริบทประกอบด้วย
อืม
คือถ้าอยู่บนรถแท็กซี่แล้วตะโกนออกมาว่า
อืม
Where's the fire? ก็อาจจะหมายถึงว่าเธอจะรีบไปไหนแต่ถ้าเกิดไฟไหม้อยู่
อืม อาจจะไฟไหม้จริงๆเอออาจจะไฟไหม้จริงๆก็ได้แต่ว่าในสถานการณ์นี้ย้ำว่าเราใช้กับเรื่องของการโดยสารรถแท็กซี่
อาจจะไฟไหม้จริงๆอะไรอย่างงี้ ค่ะ ใช่ Keep your hands on the wheel ที่เขาบอกอะค่ะ Keeps your hand on ก็คือเอามือไว้ จับไว้ให้มั่น on the wheel wheel ในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงล้อรถยนต์
อืม
ที่ใช้ในทำให้รถวิ่ง
ในการหมุนครับ
ใช่ แต่หมายถึง steering wheel ก็คือพวงมาลัยที่ใช้ควบคุมรถ
อ๋อ
ค่ะ Keep your hands on the wheel ก็เลยหมายถึงว่าให้จับพวงมาลัยไว้ให้มั่นอะไรประมาณนี้
อืมก็คือให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังอ่ย่าประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ใช ใช่แล้วค่ะพี่ตูน
ให้ใช้ความรอบคอบระวังในการขับรถนั่นเองนะครับแปลว่าตอนนั้นเราอาจจะเผลอทำอะไรไปด้วยเอ๊ะเล่นมือถือหรือเปล่าเปิดเพลงเปิดแอร์อะไรอยู่หรือเปล่า
ใช่
คนที่โดยสารอยู่เขาเลยอาจจะเกิดความไม่มั่นใจว่าเฮ้ยจับพวงมาลัยไว้หน่อยแบบนี้นะฮะ
เหมือนแบบตั้งใจขับรถหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อารมณ์นั้นทีนี้เรื่องของการสอบถามราคาล่ะอันนี้ถือว่าเป็นยังไงบ้างในบทสนทนาที่เราชมไป
ค่ะ เมื่อกี้นะคะพี่คนขับได้พูดถึงว่า I charge by the meter The meter starts at 35 บาท ก็คือ I charge by the meter หมายถึงว่าฉันคิดตามราคามิเตอร์
ไม่ได้เหมาจ่ายนะ
ไม่เหมา
นี่เป็นแท็กซี่ที่น่ารัก
แบบนี้ ใช่แบบนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ควรจะเป็น
ครับ เป็นอย่างนี้แหละดีแล้ว
และที่ประเทศไทย มิเตอร์เราเริ่มที่เท่าไหร่พี่ตูนทราบไหมคะ
35 บาท
ถูกต้อง
ครับผม
35 บาทแล้วก็เพิ่มไปตาม
ตามระยะทาง
ใช่แล้วก็ตามเวลาที่อยู่บนรถถูกไหมคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นพี่แท็กซี่คนนี้ก็ถือว่าแฟร์มาก
ใช่แล้วเขาก็เพิ่มเข้าไปอีกว่า but you will have to pay extra if we take the expressway
อืม
ก็คือเราจะต้องจ่ายเพิ่มถ้าเกิดว่าเราขึ้นทางด่วน
ครับซึ่งอันนี้ก็สื่อสารให้ชาวต่างชาติเข้าใจได้ว่า35 บาทนะ
ค่ะ
คุณจ่ายก่อนเลยวิ่งไกลแค่ไหนรถติดยังไงก็บวกเพิ่มไปแต่ถ้าจะขึ้นทางด่วนอันนี้ผู้โดยสารต้องจ่ายเอง
ค่ะ ใช่แท็กซี่ไม่จ่ายให้
ต้องจ่ายเงินเพิ่มเองเพราะไม่ได้คิดเหมาจ่ายนะฮะทีนี้มาถึงเรื่องชื่อถนนเนี่ยบางครั้งชื่อถนนในบ้านเราเนี่ยทำเอาชาวต่างชาติสับสนนักต่อนนัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีมันไม่ได้ เรียกทับศัพท์ใช่ไหมแต่มันดันแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งอาทิเช่นถนนวิทยุเราเรียกว่า wireless road
ค่ะ ทำไมถึงไม่เรียกวิทยุโรดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ดีไม่เป็น radio road
<laughs> ค่ะก็จริงๆมีทับศัพท์อยู่หลากหลายคำนะคะแต่
ครับ
ที่คนจะงงบ่อยๆเนี่ยก็คือเนี่ยแหละค่ะถนนวิทยุ wireless road อันแรกนะคะถนนวิทยุแล้วก็อันต่อไปจะเป็นพวกถนนที่ขึ้นต้นด้วยพระรามต่างๆ
โอ้เพียบเลยบ้านเราเพียบเลย
ค่ะ พระรามสี่พระรามห้าพระรามเก้า
ครับ โอนไล่ไปตั้งแต่1ถึง9เลยเหรอฮะ
เยอะมากนะคะแต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าพระรามนะคะ
ครับ
แต่เราจะเรียกว่ารามา
อา
ก็อย่างพระรามเก้าเราก็จะบอกว่าเป็น Rama 9 Road
ครับ
ค่ะหรือว่าสะพานพระรามเก้าก็จะเป็น
อืม
Rama 9 Bridge
ซึ่งสองที่นี้เนี่ยอยู่คนละที่เลยนะฮะ
ใช่
อย่าสับสนว่าเป็นที่เดียวกันนะฮะสะพานพระราม9ถนนพระราม9โอ้โหคนละทางกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะต้องแยกให้ออกว่าระหว่าง road ที่เป็นถนนกับ bridge ที่เป็นสะพานนะคะลูกค้าอยากจะไปที่ไหน
ครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องคำศัพท์ที่เป็นเรื่องของถนนทั้งชื่อเฉพาะชื่อที่ทับศัพท์แล้วก็ชื่อที่แยกออกไปอย่างถนนวิทยุไปแล้วเรื่องของการต้องอธิบายเส้นทางเพิ่มเติมล่ะอิงกี้บางทีแท็กซี่บางท่านต้องอธิบายกับผู้โดยสารอย่างเงี้ยมีอะไรแนะนำบ้างไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะไม่แน่ใจว่าผู้โดยสารจะอธิบายกับแท็กซี่หรือว่าแท็กซี่จะอธิบายกับผู้โดยสารเนาะ
เออสลับกันไปกันมาครับ
มีโอกาสเกิดได้ทั้งสองแบบก็โดยปกตินะคะเราก็จะบอกว่า ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอย่างก็เช่น ถ้าเราจะตรงไปก็คือ go straight on นะคะตรงไป
อืม ถ้าผู้โดยสารฝรั่งนั่งข้างหลังท่านแล้วบอกว่า go straight on เนี่ยไม่ต้องหันมาหาอะไรนะคือขับตรงไปเลย
ใช่ ตรงไปนะคะ
ครับ
เลี้ยวซ้ายนะคะ turn left เลี้ยวขวา turn right แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าเลี้ยวขวาที่แยกที่สองอย่างเงี้ย
โอ้โฮเริ่มซับซ้อนขึ้นมา
เริ่มงงละทำยังไงดีนะคะ ก็ take the second right หรือว่า take the second on the right
อืม
ก็คือที่แยกที่สองแล้วก็เลี้ยวขวา
อืมหรือไม่ก็อาจจะบอกทีละ step ก็ได้
ใช
เพื่อ่ไม่ให้งงทีนี้ถ้าเราไม่ชัวร์เราจะถามเขากลับยังไงอะครับถ้าเขาพูดมาเช่นประโยคเมื่อกี้
อ่าฮะ
แล้วเอ๊ะแท็กซี่ฟังไม่ทันหรือเอ๊ะเลี้ยวตรงไหนล่ะงงจัง เราถามกลับยังไงได้ไหมเพื่อ make sure
ได้ก็ถามเขาว่า excuse me what did you say
อืม
เมื่อกี้พูดอะไรนะคะ
อื ม
What did you just say ก็ได้
อืมอัน
excuse me เนี่ยแบบเป็นการพูดแบบขอโทษนะคะเพื่อให้เขาทวนอีกรอบ
ครับซึ่งจริงๆไม่ได้ใช้กับการนั่งรถโดยสารอย่างเดียว
ใช่
ได้กับทุกกรณีเลยเวลาเราฟังชาวต่างชาติพูดไม่ทันเราก็เอ๊ะ What did you say พูดอีกทีได้ไหมขอโทษนะใช้ได้หมดเลย
อืม ใช่อาจจะพูดว่า excuse me หรือว่าพูดว่า again please
อืม
ค่ะอีกรอบได้ไหม
ครับ และอย่างในกรณีที่เดินมาถามทางล่ะครับเวลาเราจะบอกทางชาวต่างชาติด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนกับการเลี้ยวของรถที่ให้เลี้ยวตรงไหนแยกที่2แยกที่3ขวาซ้ายเหมือนกันไหมครับ
ค่ะ เหมือนกันเลยสามารถใช้ได้เหมือนกันอย่าง go straight หรือว่า walk straight ก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาเดินนะคะ walk straight turn left turn right นะคะสามารถใช้ได้เลี้ยวขวาแยกที่2ใช้ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ค่ะนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกให้เขา ขึ้นแท็กซี่ขึ้น รถไฟหรือว่าต่อรถอื่นๆนะคะก็
ครับ
สามารถบอกได้อย่างเช่นขึ้นแท็กซี่นะคะ take the taxi หรือว่าขึ้นรถไฟรถไฟบ้านเราก็มีอยู่หลากหลายแบบนะคะมีทั้งแบบ sky train ก็คือรถไฟลอยฟ้าหรือว่า
ครับ
subway ก็คือรถไฟใต้ดินนะคะ
อืม วันนี้ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะฮะสำหรับผู้ที่ประกอบวิชาชีพรถรับจ้างในการที่ต้องรับผู้โดยสารชาวต่างชาติทั้งนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติที่มาทำธุรกิจในประเทศไทยนะครับเอาไปใช้เป็นพื้นฐานในการสื่อสารได้เลยต้องขอบคุณน้องอิงกี้มากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากดูรายการย้อนหลังหรือมีข้อแนะนำติชมเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับวันนี้ผมตูนวรัตน์และน้องอิงกี้ลาไปพร้อมกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ